ครับพ่อใหญ่ซอจอยกินเกี้ยงครับ ได้ป่ะครับโอ้
ได้สองดอกครับได้สองดอก
สองดอก
สองดอกงามงาม
เอาขึ้นมาป่ะพ่อใหญ่
แม่นเฮาก็ขึ้นมาหอดมื้อนี้บ่ทันทั่วก้นกับตาเลย เฮาก็มาหอดครับเฮาก็มาหอด
เอฟซี
<laughs>
พ่อเอฟซี พ่อใหญ่ซอจอยกินเกี้ยงครับมันนำทีม มาหลายคนอยู่ครับ แสงไฟ ผมก็เฮ้าขึ้นมาครับ เฮ้าก็ได้เฮ็ด หกเจ็ดดอก สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกคนเด้อครับมาเก็บเห็ด ปีสองคือเก่าครับ ติดตามผลงานเลยเด้อครับว่า เป็นยังไงมื้อนี้ ครับผมหลังจากทักทายครับพ่อใหญ่ซอจอยกินเกี่ยงกับมาพอครับ หมู่หนึ่งครับ ดอกกำลังงามงามครับ ท่านผู้ชม นี่ครับเกิดตามกีบหินครับ ดอก จูมๆครับผมนี่ก็ได้ นี่คือหินครับท่านผู้ชม ฮัก ผมท่านผู้ชมมาฝากอีกแล้วครับ ดอกงามงามครับผมดอกใหญ่ครับแดงยังคืนเลยครับ เห็ดกอแดงครับ ครับ งามงามครับ โอ้สามดอกสี่ดอกครับท่านผู้ชม ครับ โอ้ย คักแล้วคักแล้วครับ มันหมานครับ ชมขึ้นมาขอแล้วมูใหญ่ๆครับ จูมๆทั้งบานครับโอ้ยครับพี่น้อง งามครับ นี่ไงครับ ครับ ท่านผู้ชม งามครับ งามด้วยเกือบ ครับ งานเนี่ยจูงแน่ครับ งามงามครับแนวมันคืนเลยครับ ผมท่านผู้ชมยางขึ้นมาหน่อยหนึ่งเห็ด เห็นเห็ดไอ้หนามุมครับหมูใหญ่ครับ นี่ครับ นี่เด็ดออกงามครับ ครับ หมูใหญ่ครับ เห็ดหนามุมครับ หมูใหญ่ครับ เสียงฝนท่านผู้ชม ฝนมาแล้ว ลบขอทำครับ เฮ็ดกันได้หลายเติบแล้วครับ ขอทำขอทำครับขอทำ ขอลืมหินครับว่ามันทำลบฝนก่อนครับ ท่านผู้ชม พวกนี้นั่งครับ มาเด้อมาเด้อ คือมาลบฝนนะ ตกแห้งครับ เสียงฟังเสียง กำลังตกครับ ตกแห้ง ตอนนี้ของเวลา ประมาณตีห้าครับ
ตีห้าพอดี
ขี้เกียจครับ จิ้งหรีดก็มาลบฝนนำครับ ย่านเปียกคือกัน บ่ออกไปแข่งฝน ย่านเปียก ตกแห้งแห้งครับ ตกแห้งแห้งครับท่านผู้ชม ใกล้แจ้งแล้วล่ะ ลุยต่อครับลุยต่อครับ ตกบ่เศร้าจะเสียครับต้องออกมาลุยต่อครับใกล้สิแจ้งแล้วครับ สิได้อวยขึ้นแล้วครับ ลบฝนนะฝนบ่เศร้าก็มาปล่อยครับท่านผู้ชม ดอกงามงามครับ ดอกใหญ่นะครับโอ้ยครับ งามครับครับ นะครับ งามงามครับ งูนี่ก็ได้ครับงามแดงยังคืออยู่ครับ เป็นไหนครับหมานบ่ครับ โอ้ยครับ นี่แต่ดอกงามดอกจูมครับ
เป็นพญาเคยเมือง
แป้นเคยเมืองมุก เฮ้ยพ่อใหญ่เคยเมืองมุก หมานบ่ครับ
บ่ค่อยปานใด
โอ้ครับได้อยู่ครับ
ได้พอได้เกี่ยง
โอ้นี่แต่ดอกมันงาม
มันนิ่งมากับสาวหน่อย
เฮ้ยคนหลุบรอ
คนรูปรอได้สำใดคน
โอ้ยคนหลุบรอได้หลายครับมือนี่
สาวปุกกับอัน
โอ้ได้หลายเป็นหลายเลยครับ
พอได้ครับพอได้พอได้
อาจารย์หลอด แม่น
พ่อใหญ่ซอจอยกินเกลี้ยงครับ เจอกันรอบ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่สองครับ หัวหน้าทีม
สวัสดีครับ
หัวหน้า
ได้เกือบเต็มตาแล้วครับ
นำทีม ไป ครับกระตาบใหญ่ๆครับ เพิ่งหนึ่งแหละครับโอ้ยขากะหลี
<laughs> ขนาดเราหัวตะมาเด้อนี่
อีสานอีสาน
ครับ
แค่ตาเรา
สม
อัน
เก่งมานำ
สม
ฝนตกก็ไปอยู่แดดก็บ่ได้เศร้าพี่น้องเอ้ยทุกข์หลาย <laughs>
สมเป็นหัวหน้าทีมครับพ่อใหญ่ซอจอยกินเกลี้ยงมีหลายกว่าหมู่ครับผม คักคักคักสุดยอดมานานครับ ครับผมในมือนี้ก็ได้แจ้งหูแจ้งตาแล้วครับพี่น้อง ผมก็สิได้งูโค้งตาวขึ้นแล้วครับ เว้าผมเว้าผิดพลาดประการใดผมก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณโอกาสนี้เด้อครับ สิได้เมื่อหนึ่งเขาเฮ็ดให้อยากให้กินสู่ลูกสู่เต้ากินข้าวเป็นโรงเรียนแล้วครับพี่น้องเอ้ย ฮักจารย์หลอดก็ขอให้ฮักหน่อยๆแต่ฮักนานๆเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ